สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ตอนนี้พามาเดินชม โครงโกดังน็อกดาวน์ของเรานะคะ โครงบีมน็อกดาวน์ของเราค่ะ สินค้าที่กองอยู่ในร้านนะคะ เป็นสินค้าที่ลูกค้าทำการสั่งผลิตนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโครงบีมน็อกดาวน์นะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ บริษัทไอรอนสตาร์จำกัดนะคะ หรือติดต่อผ่านตัวแทนฝ่ายขายได้ทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้ของที่ร้านก็จะเริ่มแน่นร้านแล้วนะคะ เพราะว่าหมดฤดูฝนแล้วนะคะ เป็นฤดูกาลของการก่อสร้างแล้วนะคะจะพามาดูมุมนี้นะคะ กองเต็มลานในร้านแล้วนะคะ